3 ความลับสร้างเงินแสนบนออนไลน์ ครูไก่โต้งได้ไปศึกษาวิธีการเทคนิคเจ๋งๆที่จะทำให้คุณสร้างเงินแสนบนออนไลน์มา เพียงแค่คุณทำตามเทคนิคนี้คุณก็เป็นคนที่สามารถสร้างเงินแสนจากออนไลน์ได้ 1. Media and Content วันนี้ภาพของคุณสื่อของคุณมันต้องดูสวยดูสะดุดตา เนื้อหาของคุณมันต้องโดนใจ มันต้องทำให้คนหยุดนิ้วดู วันนี้ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ ถ้า media ของคุณ ภาพของคุณ สื่อของคุณดูสวย มันจะทำให้เขาหยุดนิ้วและดูคุณ และทำให้เขาจำคุณได้ทำให้คุณขายของได้ คุณจึงต้องทำให้สื่อของคุณดูสวย ดูน่าสนใจ คอนเทนต์ของคุณ เนื้อหาของคุณ มันต้องล่อให้คนเข้ามาดู ไม่ใช่เราหลอกลวงให้เขาเข้ามาดูนะ แต่เป็นการล่อให้เขาหยุดนิ้วเข้ามาดู แล้วเขาจะได้รู้ว่าคุณให้ความรู้อะไร ได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งที่คุณทำ ดังนั้นหัวข้อของคุณมันต้องโดนใจ มันต้องล่อให้คนเข้ามาดู มันต้องหยุดนิ้วคนได้ ถ้าวันนี้คุณหยุดนิ้วคนไม่ได้ มันจะทำให้เขาไม่รู้ว่าคุณทำอะไร คุณจะสร้างเงินจากมันไม่ได้ 2. One Time Three Channel วันนี้การที่คุณทำคลิป 1 ครั้ง หรือการที่คุณทำไลฟ์1ครั้ง คุณต้องโพสต์ออกไปอย่างน้อย 3 ช่องทาง มันจะทำให้คุณเข้าถึงผู้คนได้มากขึ้น เมื่อคุณเข้าถึงผู้คนได้มากขึ้น โอกาสขายของคุณก็มากขึ้น โอกาสที่คุณจะสร้างเงินแสนจากการทำออนไลน์ก็มากขึ้น วันนี้หลายคนบอกว่าอยากจะสร้างเงินแสนจากออนไลน์ คุณต้องทำเยอะๆ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่ต้องทำเยอะๆ เพื่อจะได้เงินแสน มันจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย แล้วคุณจะเลิกทำ แต่ถ้าวันนี้คุณใช้ระบบเป็นโดยการที่คุณทำคลิปทำไลฟ์หนึ่งครั้ง สามารถโพสต์ออกไปได้มากกว่า 3 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรือ YouTube ทำให้คุณทำงานรอบเดียว แต่สามารถสร้างผลลัพธ์ได้เยอะ เข้าถึงผู้คนได้เยอะ เมื่อคุณเข้าถึงผู้คนได้เยอะ คุณก็มีโอกาสที่จะขายได้เยอะ และสร้างเงินแสนให้กับคุณได้ ที่สำคัญคือมันทำให้คุณไม่รู้สึกเหนื่อย และสนุกกับการลงมือทำเพราะคุณไม่จำเป็นต้องทำเยอะๆ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่ต้องการอยากจะสร้างเงินแสนบนออนไลน์ วันนี้ครูมีคอร์ส 21 วันออนไลน์มือใหม่จากศูนย์สู่มือโปรที่จะเปลี่ยนคุณเป็นมืออาชีพในการทำออนไลน์ และสร้างเงินจากการทำออนไลน์ได้ ในคอร์สนี้คุณจะได้เรียนรู้การค้นหาตัวเอง การสร้างตัวตน เทคนิคการทำออนไลน์ เทคนิคการแต่งภาพ การทำคลิปให้สวย ให้คนอยากดู เทคนิคการใช้คำเพื่อทำให้คนหยุดนิ้วดูคุณ เทคนิคการสื่อสาร การพูด การทำคลิป การทำไลฟ์ให้ขายได้ เทคนิคการทำการตลาด เทคนิคการปิดการขาย วันนี้ครูไก่โต้งมีราคาพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ จากราคาเต็ม 17,900 วันนี้พิเศษสำหรับคลิปนี้เท่านั้นเหลือเพียง 7,900 สนใจทักมาที่ LINE แอดที่ครูไก่โต้งขึ้นไว้ได้เลยนะครับ 3. Hook and Hold the audience วันนี้คุณต้องทำให้คนอยู่ในไลฟ์ของคุณทำให้คนดูคลิปของคุณให้จบ เพราะการที่คุณทำให้คนดูไลฟ์ของคุณและอยู่ในไลฟ์ของคุณได้นาน มันจะทำให้คุณมีโอกาสขายและสร้างเงินจากมันได้ วันนี้ถ้าใครสนใจที่จะเรียนรู้วิธีการไลฟ์วิธีการทำคลิปยังไง ให้คนอยู่กับคุณได้นานที่สุดทำให้คนดูไลฟ์คุณจนจบ ครูไก่โต้งมีเทคนิคมาให้จากประสบการณ์ไลฟ์ของครูที่ครูไลฟ์ตั้งแต่ต้นจนจบ ที่มีคนดูครูและครูขายสินค้าแบบเนียนๆในตอนท้ายมีคนออกจากไลฟ์ของครูไม่ถึง 10% ความรู้เหล่านี้จะอยู่ในคอร์ส 21 วันออนไลน์มือใหม่จากศูนย์สู่มือโปร สนใจทักมาที่ LINE แอดที่ขึ้นไว้ได้เลยนะครับ แล้วเรามาเจอกันเพื่อเปลี่ยนตัวคุณเป็นมืออาชีพในการทำออนไลน์และสร้างเงินแสนจากออนไลน์ได้